ก็ต้องเรียนว่าจากเหตุฝนตกต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยหลายร้อยครัวเรือนนะคะเราเองก็เลยได้ เข้ามาดูในพื้นที่เมื่อวานนี้เราดูในส่วนของวัดที่เป็นจุดที่จะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นมาพักพิงชั่วคราวได้นะคะดูในเรื่องของเครื่องนุ่งห่มต่างๆอาหารนะคะให้พร้อมแล้วก็เป็นโอกาสที่เราได้มาที่ปางช้างด้วยเพราะว่าได้ทราบว่ามีหลายปางช้างเหมือนกันที่ประสบ อุทกภัยต้องรีบลำเลียงสัตว์นะคะขึ้นไปในอยู่ในจุดที่ปลอดภัยแล้วก็ในจุดที่เรายืนอยู่นี้นะคะ Nature Park เนาะก็วันนี้มาเนี่ยเหตุการณ์สงบแล้วเพราะว่าน้ำลดลงน้ำลดลงมาก สองถึงสามเมตรเลยนะคะเมื่อวานที่ได้เห็นก็คือมีการช่วยเหลือนะคะจากทาง เครือข่ายปางช้างด้วยกันเองด้วยนะคะแล้วก็จากพี่น้องประชาชนที่ได้ทราบข่าวก็มาช่วยเหลือด้วยเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในปางช้าง Nature Park เนี่ยก็ได้ลำเลียงช้างขึ้นไปอยู่ในจุดที่แห้งแล้วนะคะในวันนี้ที่เรามาถึงค่ะก็ได้พบว่าสัตว์ที่เรารวบรวมไว้ได้ณปัจจุบันนี้ปลอดภัยนะคะมีการจัดแยกเข้ากรงนะคะมีจัดอาหารนะคะให้เขาได้รับประทานซึ่งในขณะนี้ได้คุยกับคุณหมอว่ายังมีในส่วนของอาหารที่สามารถที่จะเพิ่มเติมเข้ามาได้ต้องขอขอบคุณทางท่านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะคะท่านเองก็ได้สนับสนุนกำลังทหารเข้ามานะคะห้าสิบนายเบื้องต้นเมื่อวานนี้นะคะไปดูดูเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนแล้วก็สัตว์ต่างๆด้วยที่จะต้องดูแลไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็เอ่อเรือเนาะที่เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เราก็พยายามที่จะเอาเข้ามาให้เร็วที่สุดเพราะว่าต้องใช้ในการ ประคองช้างให้มาในจุดที่ปลอดภัยด้วยในในขณะนี้ค่ะก็เป็นสิ่งที่ได้เห็นว่าทุกฝ่ายร่วมมือกันจนทำให้สถานการณ์นั้นสงบขึ้นบวกกับน้ำที่ลดลงอย่างรวดเร็วค่ะก็ในส่วนของบ้านเรือนนะคะร้อยกว่าหลังคาเรือนนะคะก็คาดว่าสามารถที่จะฟื้นฟูกู้พื้นที่คืนได้ภายในหนึ่งสัปดาห์นี้นะคะในส่วนของพี่น้องประชาชนที่เราได้พูดคุยแต่ว่าในเรื่องของกำลังเสริมต่างๆเช่นอาหารนะคะเครื่องนุ่งห่มที่จะเข้ามาเนี่ยเราเตรียมพร้อมไว้ให้อยู่แล้วซึ่งก็ต้องขอชื่นชมทางท้องถิ่นนะคะทางท่านนายอำเภอท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาก็เข้มแข็งมากเมื่อวานที่มีถนนถูกตัดขาดไปเนี่ยค่ะเขาก็รีบมากู้คืนจนสามารถทำให้สัญจรได้ทำให้ความช่วยเหลือนั้นเข้ามาถึงพี่น้องประชาชนด้วย
ตอนนี้อย่างน้ำที่ทั้งหมดก็ลงไปที่เชียงใหม่อย่างสปชส่วนหน้าก็ได้ได้ติดตามหรือหรือเตรียมการกรณีของของเชียงใหม่ยังไงด้วยไหมคะ
ค่ะในตอนนี้เราติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดนะคะระดับน้ำที่มีปริมาณที่สูงมากเนี่ยค่ะก็ เราเตือนภัยให้พี่น้องประชาชนอยู่ในจุดที่ปลอดภัยแล้วนะคะแล้วก็ที่ได้รับทราบก็คือบางจุดน้ำยังมีความเชี่ยวอยู่เราก็จะ นำทีมส่งอาหารให้ถึงบ้านท่านด้วยเหมือนกันขอเพียงให้ได้รู้จุดเท่านั้นค่ะ